สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปุ๊กลุกประกาศยื่นคำขาดเรียกว่าเป็นนางเอกสาวชื่อดังที่มักจะมีผลงานละครโฆษณาหรือพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆออกมาให้ได้ชมอยู่ตลอดเสมอสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ก่อนหน้านี้ตัวแทนบริษัท NV Group จำกัดผู้นำเข้ายาสมุนไพรพร้อมทนายความเขาแจ้งความดำเนินคดีกับสาวปุ๊กลุกรวมถึงเจ้าของเพจขายผลิตภัณฑ์สินค้าต้านโควิดหลังลักลอบจำหน่ายยาสมุนไพรเลียนหัวซิงเหวินแคปซูลผิดกฎหมายจนกระทั่งต่อมาสาวปุ๊กลุกต้องออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิดของบริษัทและปุ๊กลุกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆค่ะทางบริษัทจะออกมาชี้แจงเร็วๆนี้นะคะแต่ล่าสุดสื่อหลายๆสำนักนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเสนอผิดประเด็นจนทำให้สาวปุ๊กลุกเสียหายทำให้เธอต้องออกมาเคลื่อนไหวว่าเนื่องจากทีมทนายความส่วนตัวมองเห็นว่ามีการพาดหัวข่าวในหลายๆสำนักทำให้เกิดความเข้าใจผิดมากมายต่อปุ๊กลุกจึงขอความกรุณาสำนักสื่อใดที่ลงพาดหัวข่าวว่าปุ๊กลุกขายยาปลอมหรือขายยาผิดกฎหมายซึ่งไม่เป็นความจริงทำให้สร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้อ่านคิดว่ามีส่วนในการขายยาปลอมหรือยาผิดกฎหมายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงขอความกรุณาสำนักสื่อทุกสำนักเพจการ forward ต่อการแชร์หรือการโพสต์ใดๆก็ตามลบหรือแก้ไขข้อความดังกล่าวภายในวันที่ 9 กันยายนนี้นะคะหากสำนักสื่อเพจการแชร์การโพสต์ใดๆไม่แก้ไขหรือลบปุ๊กลุกมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ